สวัสดีค่ะเหรียญโปรยทาน Sirikhwan นะคะ วันนี้เราจะมาทำตุ๊กตาเงือกน้อยตัวนี้กัน เป็นแบบใหม่จากทางเพจเหรียญโปรยทาน Sirikhwan นะคะ ใครที่จะทำขายนะคะ มีกำหนดราคากลางไว้แล้วนะคะ ที่คำอธิบายค่ะ เรามาเริ่มทำกันเลยค่ะ อุปกรณ์ที่ใช้นะคะ ก็จะมีริบบิ้นทำส่วนหัวความยาว 41 เซน4เส้น ริบบิ้นทำส่วนผมนะคะ มีความยาว 12 เซน4เส้น 8 เซน4เส้น ริบบิ้นทำส่วนตัวนะคะ ความยาว 23 เซน2เส้น ทำส่วนหางความยาว 35 เซน4เส้น ริบบิ้นทำส่วนครีบหาง 6 เซน1เส้น เศษริบบิ้นสีชมพูใช้ตกแต่งส่วนแก้มนะคะ ที่แบ่งริบบิ้น 9 มิลกับ 6 มิล เลื่อมเปลือกหอย มงกุฎ กาวอเนกประสงค์ ปืนกาว ปากกาสีดำ ที่เจาะรู กรรไกร แหนบ เราจะเริ่มทำส่วนหัวเป็นส่วนแรกนะคะ เอาริบบิ้นความยาว 41 เซนมาแบ่งให้ได้ 9 มิลนะคะ พับเลื่อมกันประมาณ 1.5 เซนนะคะ เริ่มฐาน 4 นะคะ เอาเส้นที่ 2 คล้องเส้นที่ 1 ให้ปลายด้านยาวอยู่ข้างบนแบบนี้นะคะ เส้นที่ 3 คล้องเส้นที่ 2 เส้นที่ 4 คล้องเส้นที่ 3 สอดใต้เส้นที่ 1 ได้ฐาน 4 แบบนี้ ต่อไปฐาน 8 พับเฉียงลงแบบนี้ แล้วก็พับทับกันเรื่อยๆ เส้นสุดท้ายสอด ได้ฐาน 8 แบบนี้นะคะ ต่อไปจับริบบิ้นมาทับกันเรื่อยๆ 4 เส้นแบบนี้ ต่อไปทิ้งเส้นขวาสุด เส้นต่อไปขึ้นมาทับแทน ทิ้งเส้นขวาสุด เอาเส้นต่อไปมาทับแทน ทำเรื่อยๆจนเหลือ 4 เส้นสุดท้ายนะคะ 4 เส้นสุดท้าย ทิ้งเส้นขวาสุด เส้นต่อไปสอด 1 ลอดใต้ 1 เส้น เส้นต่อไปลอดใต้ 2 เส้น เส้นสุดท้ายลอดใต้ 3 เส้น ได้แบบนี้ ใช้นิ้วโป้งกดลงไปตรงกลางนี่นะคะ เลือกมา 1 เส้น เราจะข้ามเส้นที่อยู่ตรงหน้าแล้วสอดใต้เส้นถัดไป แบบนี้นะคะ 1 เส้น 2 3 4 5 6 7 8 ครบ 8 เส้น ได้แบบนี้ดึงให้กระชับค่ะ ดึงให้กระชับแล้วได้แบบนี้นะคะ ต่อไป พลิกด้านมา จับ1เส้นพาดข้ามไป3เส้นค่ะ 1 2 3 จับพาดข้ามไปเรื่อยๆเลยค่ะ เหลือ3เส้นสุดท้ายแบบนี้นะคะ เส้นแรกลอดใต้1เส้น เส้นที่2ลอดใต้2เส้น เส้นที่3ลอดใต้3เส้น ได้แบบนี้ ต่อไปสอดเก็บริบบิ้นทั้ง8เส้นเลยค่ะ สอดตามแนวไปเลย ดึงให้กระชับอีกรอบหนึ่งนะคะ สอดเก็บริบบิ้นอีก1รอบ เสร็จแล้วค่ะส่วนหัว ต่อไปส่วนตัวนะคะ ริบบิ้นความยาว 23 เซนจำนวน2เส้น นำมาแบ่งครึ่งนะคะ ได้4เส้นแบบนี้นะคะ พับเริ่มกันประมาณ1เซนติเมตรนะคะ เริ่มต้นพับเป็นฐาน8เหมือนส่วนหัวนะคะ จับริบบิ้นมาทบกัน4เส้น เหมือนเดิมทิ้งเส้นขวาสุด เอาเส้นต่อไปขึ้นมาทับ ทิ้งเส้นขวาสุดแล้วก็เส้นต่อไปขึ้นมาทับ เหลือ4เส้นสุดท้าย ทิ้งเส้นขวาสุด เส้นต่อไปสอดลอด1เส้น ต่อไปสอดลอด2เส้น เส้นต่อไปสอดลอด3เส้น จัดทรงให้กระชับ ได้แบบนี้นะคะ กลับด้าน พาดข้ามไป4เส้นนะคะ พาดทับกันไปเรื่อยๆเลย เหลือ4เส้นสุดท้ายแบบนี้ เส้นต่อไปสอดลอด1เส้น เส้นต่อไปสอดลอด2เส้น ต่อไปลอด3เส้น เส้นสุดท้ายลอด4เส้น ดึงให้กระชับ ดึงกระชับแล้วได้แบบนี้ พลิกด้านสอดเก็บริบบิ้นนะคะ ลอด3เส้น ครบ8เส้นได้แบบนี้นะคะ ตัดปลายส่วนเกินออกค่ะ เสร็จแล้วนะคะ ส่วนตัว ต่อไปทำส่วนหางนะคะ ใช้ความยาวริบบิ้น 35 เซน 4 เส้น แบ่ง 9 มิล พับเริ่มกัน 1.5 เซนค่ะ พับเป็นฐาน8เหมือนเดิมนะคะ เริ่มต้นเอาริบบิ้นมาทบกัน 4 เส้น ทิ้ง1เส้น1เส้นขึ้นมาทับแทน ทิ้ง1เส้น1เส้นขึ้นมาทับแทน ทำจนเหลือ4เส้นสุดท้าย ทิ้ง1เส้น เส้นต่อไปสอดลอด1เส้น ลอด2เส้น ลอด3เส้น จัดทรงให้กระชับ แบบนี้นะคะ ต่อไปพลิกด้านมา ครั้งนี้เราจะพาดข้าม5เส้น สอดไปพาดข้าม5เส้น เส้นที่3พาดข้าม5เส้น เหลือ5เส้นแบบนี้นะคะ เส้นแรก สอด1เส้น เส้นที่2สอด2เส้น เส้นที่3สอด3เส้น เส้นที่4สอดลอด4เส้น เส้นที่5สอดลอด5เส้น ดึงให้กระชับค่ะ แล้วก็สอดเก็บริบบิ้นลอด3เส้น ตัดปลายริบบิ้นส่วนเกินออกค่ะ ได้ส่วนหางแบบนี้นะคะ ต่อไปเราจะมาตกแต่งส่วนหัวกันนะคะ ใช้เศษริบบิ้นสีชมพู เราจะใช้ที่เจาะกระดาษนะคะ ปกตินะคะนี่จะใช้กับกระดาษมันจะใช้ง่ายนะคะ แต่ถ้าเป็นริบบิ้นมันจะเจาะยากหน่อย เราก็จะเอาริบบิ้นมาทบกันหลายๆชั้น แบบนี้ประมาณ4ชั้น จะได้ใช้ง่ายขึ้นนะคะ ได้เป็นริบบิ้นวงกลม4อันเล็กๆแบบนี้นะคะ เราจะใช้แค่2อัน ใช้กาวแบบนี้ในการติดส่วนแก้มนะคะ จะติดง่ายกว่าใช้เป็นปืนกาวนะคะ แล้วก็ติดแน่นกว่า เราจะติดแก้มกัน บริเวณนี้นะคะ หยอดกาวนิดหน่อยแบบนี้ แล้วก็ข้ามมา1ช่อง มาช่องนี้ ติดแก้มอีก1ข้าง ติดแก้มเข้าไปแบบนี้นะคะ ติดแก้มสองข้างได้แบบนี้ ต่อไปทำส่วนผมนะคะ มีใช้ริบบิ้นความยาว12เส้น4เส้น เราจะเอาออกเส้นหนึ่งนะคะ เหลือ3เส้น แบบนี้ พับลงมาประมาณ 3.5 เซน ใช้กรรไกรนะคะ ตัด ให้เป็นปลายแหลมทั้งสองข้าง แต่แบบนี้นะคะ3เส้น เส้นต่อไป ความยาว12เซนเมื่อกี้นะคะ พับครึ่ง ตัด ปลายแหลม เอาทั้ง4เส้นมารวมกันแบบนี้นะคะ ให้รอยพับมันอยู่เหมือนกัน แล้วก็ตัดแหลม ตัดไม่ขาดนะคะ เหลือตรงกลางไว้นิดนึง ได้แบบนี้นะคะ ริบบิ้นความยาว 8 เซน 4 เส้น ตัดปลายให้แหลมทั้ง2ด้านแบบนี้เลยนะคะ ต่อไปเราจะมาดัดเส้นผมให้โค้งนะคะ ใช้กรรไกรนะคะ ใช้กรรไกรรูดให้โค้งแบบนี้ กลับมาอีกด้านหนึ่ง ปลายด้านนี้เราจะแบ่งเป็น3ส่วนนะคะ 1 2 3 แบบนี้ ตรงหัวเราจะทำให้โค้งเข้า โค้งเข้าแบบนี้นะคะ ส่วนกลางเราจะทำให้โค้งออก ส่วนปลายให้โค้งเข้า ได้แบบนี้นะ เส้นนี้เราจะดัดเป็น3ส่วนเหมือนกัน โค้งเข้า โค้งออก โค้งเข้า โค้งเข้า โค้งออก ส่วนปลาย โค้งเข้า ทำ2ด้านเลยนะคะ ได้แบบนี้ 4 เส้น ทำเหมือนเดิม แบ่งเป็น3ส่วน ส่วนนี้โค้งเข้า โค้งออก ส่วนปลายโค้งเข้า ส่วนกลางโค้งออก ส่วนปลายโค้งเข้า ได้แบบนี้นะคะ 4 เส้น ส่วนผมเราจะมีอยู่3แบบนะคะ มีแบบนี้ 4 เส้น แบบนี้3เส้น แล้วก็แบบนี้อีก1เส้น เราจะเริ่มติดที่หน้าม้าก่อนนะคะ เส้นกลางเส้นนี้เป็นเส้นแรก ใช้ปืนกาวนะคะ ในการติดผม ติดกาวประมาณนี้นะคะ ใช้ตรงผมที่เป็นแบบนี้นะคะ ติดตรงกลาง ให้รอยพับมันอยู่ตรงกลางแบบนี้พอดีนะคะ ก็ติดกาวตรงนี้ นิดนึง ต่อไปติดหน้าม้าฝั่งนี้นะคะ ติดกาวไปประมาณนี้ ติดหน้าม้าเส้นสุดท้ายนะคะ ได้หน้าม้าแบบนี้นะคะ เราก็จะใช้ เส้นผม แบบนี้ที่มีเส้นเดียว ติดตรงกลางแบบนี้ ต่อไปเราจะมาติดผม ปิดรอยตรงนี้นะคะ 1 2 3 4 เส้นตรงนี้ ติดกาว ได้ส่วนของเส้นผมแบบนี้นะคะ ใช้กรรไกร ดัดอีกรอบหนึ่ง ให้ผมผิว ใช้ปากกาวาดตาตรงนี้นะคะ ส่วนข้างบนเราติดมงกุฎ ติดตรงส่วนหูใช้เลื่อมเปลือกหอย เสร็จแล้วค่ะส่วนหัว ต่อไปตรงส่วนตัวนะคะ เราจะติด เลื่อมเปลือกหอย2อัน ติดแบบนี้นะคะ ส่วนแขนเราจะใช้ริบบิ้นเศษที่เหลือจากแบ่งทำส่วนหัว ตั้งแต่ตอนแรกนะคะ ใช้ความยาวประมาณ 6 เซน เอามาติดกับส่วนตัว ใช้ริบบิ้นดัดแขนน้องนิดหน่อย ให้โค้ง แบบนี้ ก็ติดกาว เอาส่วนหัวมาติด ต่อไปติดส่วนหางนะคะ ดูให้มันอยู่ตรงจุดกึ่งกลางนะคะ ส่วนครีบหางนะคะ ใช้ความยาว 6 เซน พับครึ่ง ตัดตามแบบนี้นะคะ ได้แบบนี้นะคะ ตัดครึ่ง มาประกบกันแบบนี้ ได้ครีบหางแบบนี้นะคะ ทำให้เป็นรู เราจะได้เอาครีบหางเสียบเข้าไปได้นะคะ ติดครีบหาง เสร็จแล้วค่ะ